ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับพรานทือพี่น้องผม พรานทือเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองเหมือนเดิมคือเก่า มาหยังเนาะพรานทือ
ยามปลาไหลเด้อบาด
ยามปลาไหลพี่น้อง <laughs> ตะเว็นขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม ทางยโสธรของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้องผม ไปยามปลาไหลพี่น้อง ไปยามปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีพรานทือเหมือนเดิมคือเก่า ไปยามตุ้มปลาไหลพี่น้องผม บัดเทื่อหมานเทื่อถืก แล้วกะที่เด็ดอีกอย่างหนึ่ง เฮาสิไปยามบ่วงหางหนูนำ หวังว่าสิถืกพี่น้อง เราใส่หยัง
ใส่ตุ่ม
เนี่ยจานใส่ตุ่มกบ เอาให้เพิ่นได้โลด พรานทือบ่เป็นหยัง เอาไปเฮา แล้วก็งัวชาวบ้านอีกตัวหนึ่งพี่น้องผม เป็นตาลาบแซ่บ ลาบแซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย งัวดำๆ เนาะพี่น้องเนาะ งัวไทยขี้แกน งัวไทยขี้แกน เฮ้ย จูงเด้เนาะ ไปพี่น้องผม เดี๋ยวสิบ่ทันการ เฮาสิมีสองอย่างให้ยามพี่น้องผม เช้านี้พี่น้องผม เป็นบ่วงหนูกับตุ้มปลาไหลพี่น้องผม สี่หลังด้วยเหยื่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บอกไปก่อนว่าเฮาใส่เหยื่อใหม่ เป็นเหยื่อหมูติดมันพี่น้อง สำหรับตุ้มปลาไหลเฮาก็ได้ ก็ได้พยายามคิดว่ามันสิถืกล่ะพี่น้อง พยายามคิดเอา หม่องนี้ก็เปลี่ยนเบิดเว้ย แต่เก่าหนูหลายคัก มาหายิงหนูก็ยิงเอานี่แหละ นี่บ่มีละปลา ฮะ ใส่ นี่หลังหนึ่งพี่น้องผม หลังแรกพี่น้อง หลังแรกพี่น้องผม หลังแรกเนาะพี่น้องเนาะ บ่วงหางหนูบ่ถืกพี่น้องเอ้ย มันบ่มีคว้างแล้วมันสิแล่นจั่งใดล่ะพรานทือ มันคว้างงามแต่มื้อแรกซื่อๆ โอ้ย ย้ายไปเรื่อยดินี่ คันพรานทือต้องหาหม่องมีฮูนำ เป็นตาอ้อยยิงได้บ่แถวนี้
บ่มีนี่ มันถืกอยู่นี่
ถืกอยู่นี่ หนูเท้า ไปพี่น้อง ไปลุยกัน ขางอยามยังบุญ นี่ละพี่น้องผม บ่าวมีสิมาปราบมันอยู่ป่าคานี่ละ นี่ ป่าคานี่ บ่าวมีสิมาปราบมัน ใส่พี่น้อง นี่ สิ่งที่มันน่าสนใจแล้วก็ยั่วยวนหัวใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม ถึง โอ้ บ่ถืก คลิปนี้ได้หยังบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ได้หยังบ่เนาะ มันน่าสิดังควกควกควกอยู่เนาะ
ยกขึ้นมาหนักตึงเนาะ
แม่น ใส่ไว้ไหมติ เอา ใส่ไว้ไหมพี่น้องผม ไป ก็ตามต่อไปท่อนตัวพี่น้อง สิเฮ็ดจั่งใดครับ การหากินก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้องผม มันก็ย่อมมีสมหวังและพลาดหวังเนาะพี่น้องเนาะ สิให้สมหวังอยู่ตลอดก็ซื้อมาใส่บั้งไว้เท่าละเว้ย อ่ะ
โอ้ย มันฟูขึ้นมาบ่ โอ้ย ตั้ง
โอ้ อิหยังวะ ใส่ไว้ไหมพี่น้องผม ใส่ไว้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ
มันน้องก็ใส่เมื่อคืนมันถืกกิน แม่นบ่
ปกไว้ ไป แต่เก่าป่าคานี่แหละพี่น้อง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนูเลย บ่าวมีว่าสิมาล่ามันให้สุดๆ ไปเลย มันสิเป็นจั่งใด สิถืกบ่วงพรานถือเบิดอยู่บ่ ก็บ่ฮู้ ถืกบ่หลังนี่ พรานบ่ พรานถือ บ่ถืกพรานก็ยังดี เอ้า นี่เด้บ่วงนะ
มันนั่นแหละมันขาด
โอ้ย บ่วงขาดพี่น้อง
นี่เด้หม่องมันถืก
โอ้ย นี่หม่องถืกนะพี่น้องผม อ้า บ่วงขาดเอ้ย นี่ฮอยถืกพี่น้อง นี่ฮอยถืก ฮอยมันกัด อันนี้ถืกบ่บาดปลาไหล
บ่
บ่ถืกอีกพี่น้องผม โอ้ย ถืกเกินบ่วงขาดเลย พุ้นน่ะฮอย ฮอยพี่น้องผม ฮอยกัดหญ้า ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ เอาละบ่วงอันนี้เด้บาดนี้
ใส่ไว้ไหม
ใส่ไว้ไหม
ของมา มีแต่มันบ่มาเลย
บ่มาดิ คันคนยำปานนี่ เออ นั่นเด้หลังหนึ่งแม่นบ่นั่น ใส่เย็นพรานถือขวางมันพรานถือใส่จั่งใด
เก่าแล้วบาดนี้มื้อนั้นมันเก่า
ใส่เข้าไปเบิ่งพี่น้อง
บ่มาเลย โอ้ บ่ผ่านเลยนะ
นี่พี่น้อง
บ่ผ่าน
บ่วง บ่วงพี่น้องผม
บ่ผ่านเลย
โอ้ย ยิงเขาแล้วพรานถือ
ก็ใส่เดี๋ยวดูบ่า
แม่นแล้ว คันจ่อเข้าไปในเลิกๆ อ้อยยิงได้การ
มันมาแล่นเลยบาดนี้ นี่มันตายแล้วบ่ต้องถือบ่วงนี่
บ่ตาย มันขาดแนวนั้นบ่ตายดิพรานถือ เออ
นี่หลังหนึ่งก็ออกมาพานนี่ไปกิน บาดนี้เห็นนิดเลย
ใส่ ใส่
แล้วหยามา
โอ้ นี่อีกหลังหนึ่ง มันก็เป็นขว้างไปอยู่เด้พี่น้อง
นี่เดี๋ยวมันพันอยู่เด้บาดนี้มันเห็นบ่มาเลยบาด
โอ้ มันเคยลงไฮ่เขา แมวกิน
เหลือแต่หัวนี่วางนี่ มันมากินอีกแล้ว
ถืก โอ้ย เสียดาย คันมือดิ อยากได้กระโพกไวๆ ดิ อันนี้ คันมือแฮงพี่น้องผม อันนี้นี่ตอนบ่ทันเกี่ยวข้าวนี่สิถืกดีอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง คลองหนูเด้นี่ พี่น้องเห็นบ่พี่น้องผม นี่ เป็นคลองหนูเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ คันแข้ว คันแข้วพี่น้องผม ได้กระโพกไวๆ เนี่ยแม่ สิมาสั่นโว้ให้มันดับเบิดนี่ หกๆ แนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ถือว่า ฮะ บรรยากาศ สถานที่เหมาะกับ เหมาะแล้วเนาะ เข้าความนี้แล้วเฮา
บ่ความเด้ สุดๆ แล้ว
บ่
พยายามบ่วง
อ๋อ
นี่ก็ยังคือเก่าบ่แล่นเลย
บ่แม่นมันตายแล้วบ่
บ่บาดเดียว
ตายอยู่บ่ เฮ้ย เขาสิมาอ้อยยิงอยู่ มันสิให้น้ำบกนี่มันจังย่างง่ายพี่น้อง คันมีน้ำจังซี่มันจั่วจั่วแล้วหนูมันแฉะ
นี่ดิบ่วงมัน มันสิบ่มาแล้วนี่เนาะ
บ่มาแล้ว ย้ายโลด ย้ายโลด อยู่ตามแนวนี่ หมู่นี่ลักบ่วงพี่น้อง ฮะ บ่
โอ้ นี่พานอยู่ของบ่ติดบ่
ไส
นี่หลังนี่ หลังนี่พานอยู่
โอ้ นี่หลังหนึ่งพี่น้อง นี่ลักบ่วง
นี่มันออกมาสิอยู่ มันพานอยู่
ใส่ ใส่พานถือ
ใส่แบบไหน
ใส่หลังเลยพาน
นี่ก็
อ๋อ หนูน้อยบ่วะ นี่หลังหนึ่งพี่น้องนี่ ไม้ไว้อยู่นี่ บ่ถืกคือกันพี่น้อง ยามบ่วง หลายหลังแล้วดิ มันสมพอสิถืกแล้วดินี่ คันสิถืก พานอยู่พี่น้อง พานอยู่ว่าซั่น พานถือว่า
ตัวน้อยบ่ มันคือบ่ถืกบ่
ก็รูดแนวนี้ก็ตัวน้อย ตัวใหญ่ผสมกันแล้ว มันคันมีหนูน้อย มันต้องมีหนูใหญ่ตัว โอ้ย หญ้าเกิดแม่ ลักบ่วงแบบโหดเนาะพี่น้องเนาะ พานถือ ลักบ่วงแบบโหดเลยพี่น้องผม มันอยู่นี่ล่ะ มันต้องหากินข้าวอยู่นี่ล่ะ มันเคยอยู่นี่ นี่พี่น้อง รถลงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ รถลงบ่ได้ เฮาได้ใช้คนเกี่ยวเอา พานถือมาเกี่ยวได้ จักสอบบุนี่พี่น้อง ได้จักฟอนบุนี่ แต่ว่าห้วย มันสิบ่ได้ถึงบ่วางสามสี่สอบ มันก็หลายอยู่เด้ล่ะนี่พี่น้อง ใส่มือเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือเกี่ยวเป็นข้าวเจ้า สิบ่ได้บ่จักสองสามสอบพี่น้อง <sighs> กลับมาสู่ที่เดิม นี่แหละหม่องหนึ่ง หม่องยิงหนูบ่าวมี ไปนี่ ลงไปนี่ ให้มันน้ำแห้งก่อนพี่น้อง เจอกันแท้ ยี่นี่น้ำห้วยก็ห้อมรถเนาะพรานทือเนาะ เบ็ดพี่น้อง ตึงขวางอยู่ บ่เป็นตาถืกเด้อ ขวางแนวนี้ แต่ว่าขวางเด้พี่น้องผม เหยื่ออีหยังล่ะพรานทือ เบ็ด เบ็ด เบ็ดพี่น้องผม โกงโค้งโลงอยู่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ทางพุ่นก็ใส่ไปเด้
เอาบ่
พยายามอยู่บ่
ยามตัวกันใส่ไป ใส่เหยื่อหยังล่ะ
ปู
โอ้ยพี่น้อง เอาจก ถืกปลาไหลซะเนาะ อุ้ย อ่ะ พี่น้องผม ยี่ฮ่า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  เอาขึ้นมาพรานทือ ฮู้ฮู้ ฮู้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  เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน อาเลย อุ้ย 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 บักสากมองพี่น้องผม หมานปลาพี่น้อง หมานปลาแล้ว ฮอกกะตายซ้ำนี่พรานทือนี่ ฮอกกะตาย ถืกปลาพี่น้องผม พรานทือใส่เบ็ด ก็ว่าอยู่เป็นหยังคือมีโป่งเหยื่อน่ะนะ บ่ต้อง เดี๋ยว ยามตุ้มแม่นบ่ ยามตุ้มต่อ ยามตุ้มต่อ มื้อนี้มีหลายอย่างให้ลุ้นพี่น้องผม เทิงบ่วงหางหนู เทิงตุ้มปลาไหล เทิงเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮา มา บ่ได้อย่างใดก็ได้อย่างหนึ่งไว้พรานทือนี่ เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งนำกันจ่อๆ ถืกบ่ถืกให้เห็นกันไปเลย ถืกแน่ บ่ถืกพี่น้อง
ถืกก็ได้ บ่ถืกเนาะ เหยื่อนี่เนาะ
บ่คือดอกเหยื่อเบิ่งแล้ว บ่แต่บ่ของบ่แวะอีหยังเลย
เนาะ บ่มีอันมา
แม่น ใส่ละพี่น้องผม นี่อีก โอ้ เงียบโพดพรานทือ ธรรมดามันสานปลาไหลหลายทีเดียว
เนาะ มันจะมีปลาไหลอยู่
แม่น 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 ได้บักคอใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องผม
เดี๋ยวมันไปหยามอีกทีอีกอยู่
เออ อีกหลังสุดท้ายพี่น้อง บ่ถืกบ่ว่ากัน ได้ปลาคอใหญ่แล้ว
บ่มี
บ่ถืกอีกพี่น้องผม เปลี่ยนเหยื่อเด้อพรานทือบาดเฮา เปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อแนวนี้ ไปหายามเบ็ดกันต่อพี่น้องผม บัดเทื่อถืกเทื่อหมานพี่น้องผม ได้ฮองท้องไว้แล้วตัวหนึ่งเนาะพรานทือเนาะ หนูบ่ถืก ปลาไหลบ่ถืก หังได้ปลาพี่น้องเอ้ย บักหูดพี่น้องผม ภาษาไทยเอิ้นหยังบ่าวมีบ่ฮู้เด้อ อันนี้เป็นบักหูดดกพร้อมพี่น้อง หากินยาก เป็นผลไม้ทางภาคอีสานที่หากินยาก บ่แม่นบักเวอร์พี่น้องผม เป็นบักหูดพี่น้อง บักหูดแท้เลยเอ้ย หากินยากพี่น้องนี่ หากินยาก บ่าวมีบอกเลยนี่ ส้มๆ หวานๆ คือบักส้มเขียวหวานนี่ล่ะพี่น้องผม หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ บอกได้เลยพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้มาพ้อของดีหลายอย่างแท้พี่น้องผม พรานทือใส่ไว้ใหม่พี่น้อง ใส่เหยื่อปู เออ ห้วย ยามนี่ยามหนาวเนาะ มันกินเหยื่อปูดีพี่น้อง เออ เฮาก็ฮู้ นี่เด้ปูน้อยเพิ่น เพิ่นสิว่าบ่าวมีตั๋ว นี่คือเหยื่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเหยื่อของเพิ่น เอาไปนำ ไปนำ เสียมาน บักเอฟแล้วตัวหนึ่ง หลังนี่เด้ หลังนี่เด้ ดึงบ่ ดึงบ่ พรานทือ
เฮ้ย ได้กัน
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เห็น เห็นพี่น้องผม เห็น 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 ถืกอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย มีแต่ปลาตัวงามๆ เว้ย พี่น้องผม โอ้ย คือหมานเด้พรานทือ เหยื่อปูพี่น้อง โอ้ย บ่เสียทีพี่น้องผม สองหลังสองโตเนาะพี่น้องเนาะ กับพรานทือคนผู้หมานพี่น้องเอ้ย สองหลังสองโตแล้ว ง่ายแล้วพี่น้องผม ใส่ต่อ ใส่ต่อเฮา ใส่วิธีเหยียบเหยื่อปูพี่น้อง เหยื่อปู เสียบลงไป นี่วิธีใส่พี่น้องผม ใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวกายคือสิถืกใจเนาะบ่าวกาย ห้ามพลาดคลิปนี้บ่าวกาย ใส่ไว้กลางเว็นก็กินบ่พรานทือ โอ้ เดินทางกันต่อไปพี่น้องผม เดี๋ยวถ้าเบิ่งหลังนั่นพี่น้อง เห็นยืนบ่ครับคันเบ็ด ถ้าลุ้นนำกัน บ่ถืกดอกครับมันโก่งปานนี้ บ่ทันหลอนพี่น้องผม ข้อดีของเหยื่อปูอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละครับพี่น้องผม บ่ถืกก็บ่หลอนเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อ นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง บ่ถืก ไปต่อ เสียบเหยื่อใหม่พี่น้องผม เสียบเหยื่อใส่เบ็ด พรานทือว่ากินกลางเว็นว่าซั่น เสียบลงไปโลด หลักการใส่ของพรานทือง่ายๆ เนาะครับเนาะ เอาเสียบเหยื่อใส่ใหม่พี่น้องผม ปล่อยลงไป ใส่เบ็ดเหยื่อปูกลางเว็นเด้อพี่น้องเด้อ พรานทือพาเฮ็ดพี่น้องผม พรานทือพาเฮ็ดพี่น้อง เอาไปต่อไปพี่น้องผม ห้วยกะห้วยจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เสียบเหยื่อกลางเว็นพี่น้อง พรานทือพาเฮ็ด หลังนั่นหลังสุดท้าย หลอนบ่หลอนไปเบิ่งกัน แม่นบ่ พุ้นนะพี่น้อง ฮูหนูใหม่ๆ เลย โอ้ย อยากได้กับพวกไวๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ย เฮ็ดจั่งใดดี เอาพี่น้องผม ก่อนสิอำลาพาจากพี่น้องไป เดี๋ยวบ่าวมีขอไปจัดการเองพี่น้องเอ้ย จักแล้วมันดึงแนวนี้ก็สิปาทอดตัวพี่น้องผม เล่นกับมันจักหน่อย เล่นกับมันจักหน่อย เล่นกับมันจักหน่อยพี่น้อง เล่นกับมันจักหน่อยพี่น้องผม เล่นกับมันจักหน่อย เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ กับพรานทือบ่าวมี หมานปลาพี่น้องผม มายามบ่วงหนู มายามตุ้มปลาไหล มายามเบ็ดปลาได้แต่ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เสียบเหยื่อต่อพี่น้อง เสียบเหยื่อต่อเลยเฮา ใส่มันลงไปพรานทือ โอ้ ได้การพี่น้อง